ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับผม
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
มาครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากร้านชื่อว่าร้านฟู่จิน
ครับผม
เมื่อก่อนอาจจะมีคนไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าถ้าเกิดใครก็ตามที่ดูรายการครัวคุณต๋อยบ่อยๆจะต้องยอมรับในฝีมือของ
ครับผม มา
เป็นแฟนเขาเลยอ่ะ
ร้านนี้เป็นแฟนได้แล้ว
ผมเป็นแฟนเขาเลย
เป็นได้
เป็นเลย
พิถีพิถันทุกเมนูที่เขาทำ
ใช่
เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าหน้าบางมาก แต่อันเนี้ยวันเนี้ยที่อยากจะมาเสนอจริงๆเนี่ยผมมาควานหามาเอางี้เนี่ยทำรายการนี้มา 6-7 ปีแล้วไม่กล้าเอาออกในรายการเพราะว่ามันไม่ได้อร่อยถูกใจสักเจ้าพูดตรงๆนะ
โอ้โห ชอบ ครับ
อย่าโกรธกันนะฮะมันไม่ถูกใจกันวันนี้ถูกใจบักกุดเต๋
ไม่โกรธ
บักกุดเต๋ไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้หมูหมูง่ายๆแล้วมันอร่อย
ครับ
มันทำแล้วมันพิถีพิถันแล้วมันยากแล้วมันเป็นบักกุดเต๋แบบปักใต้ด้วย
ครับ
มันยิ่งไปกันใหญ่เลยมันใส่โน่นไอ้นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะนั้นวันนี้ท่านดูตรงนี้ท่านจะชอบและท่านทำตามเขาสอนดีสอนตั้งใจเลยแต่ที่สำคัญที่สุดถ้าขี้เกียจจะทำไปที่ฟู่จินได้เลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภัตราสุขเอมโอดจากร้านฟู่จินครับ
เยอะ
สวัสดีครับ
น้องเบล
น้องเบล
น้องเบลน้องเบล
สวัสดีครับ
แหมเห็นหน้าแล้วอร่อยแน่นอน
เดินข้างหน้าหน่อยเดินข้างหน้าหน่อยเอาก่อนอื่นเลยฟู่จินอยู่ตรงไหน
ได้ค่ะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนา
ตั้งอยู่บนไม่ได้อันตรายมากเ
โอ้บนถนนไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวรถชน
ดี๋ยวรถมันชน
ปัญหามันก็เยอะอย่าไปอยู่บนถนน
ไปตั้งอยู่บนถนน
ใช่เบลบอกแม่ย้ายร้านเถอะ
เลย มาข้าง
แล้วเบลทำหน้าไงบ้าง
เข้ามาข้าง
พลาดแล้วไม่น่าเลยเบล
อยู่ไหนอยู่ข้างถนน
อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ ก่อนถึงการประปาภาษีเจริญ 200 เมตรค่ะ
อ่า
ก่อนถึงประปาภาษีเจริญ200 เมตรนะครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้อยู่บนถนน ไม่ได้อยู่บนถนนนะ
<laughs> อยู่ริมถนนเลยค่ะอยู่ริมถนนเลยค่ะ
อยู่ริมถนนเลย
เดี๋ยวแต่ก่อนเธออยู่ตรงอะไรนะ BTS อะไรนั้นปะ
ตรงนั้นก็มีด้วยค่ะ มีสาขาด้วย แต่ถ้าขายบักกุดเต๋คือจะอยู่ที่สาขาบางแคค่ะ
เขามีสาขา เท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้นค่ะเท่านั้น
เท่านั้น แล้วบักกุดเต๋ของเราเป็นบักกุดเต๋แบบ
แบบภาคใต้ค่ะ original เลย
ปักใต้ เป็น original เป็น original เลยนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ดี
แล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าไปครัวคุณต๋อยเมื่อไหร่ก็ตามถ้าไม่ว่าจะเป็นยกทัพไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามเอาไปด้วยไหม
เอาไปด้วย
แล้ว
ดี
ค่ะ
เมื่อก่อน
มาก
ค่ะ
ขอโทษนะขอโทษนิดเดียวแล้วเมื่อก่อนทำไมไม่เอาไป
เบิ้ลเลย
โมโหจริงๆฮะโมโหมากเลย
ไม่เบลบอก แค่ขนมจีบก็ไม่ทันแล้วครับพี่
เดี๋ยว อันนี้ขอพูดส่วนตัวนะเป็นคนชอบทานบักกุดเต๋
ค่ะ
โอ้โห
มากไม่ว่าจะสิงคโปร์หรือมาเลเซียแล้วก็นั่งดูว่าใครจะเอาออกรายการสักทีหนึ่งเถอะ
เออ
ก็คุณคิดดูเด็กเขาเอามาให้เสนอผมกันไม่รู้กี่หนแล้วผมไม่ทำผมไม่ถูกใจวันนี้ถูกใจก็เลยเอามาเสนอกันลอง
พ่อคุณแม่คุณ
ขอบคุณค่ะ
ดูว่าเขาทำกันแบบไหนอย่างไรบักกุดเต๋ของฟู่จินครับนี่
ค่ะ
มา
คือร้านของเขานะครับร้านของเขาก็จะเป็นร้านลักษณะนี้ค้าขายจริงๆนะฮะขายอาหารเป็นหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณแม่นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ตั้งใจจะมาออกรายการเหมือนกันแต่ลูกแต่งหน้าเสร็จก่อนนะครับตั้งน้ำให้เดือดน้ำเท่าไหร่
น้ำ10 ลิตรค่ะ
น้ำ10 ลิตร
หอมแดง15หัว
15 หัว
กระเทียม10หัวค่ะ
ใส่ไปอย่างนี้เลย
ใส่ไปทั้งหัวเลยค่ะ
ใส่ทั้งหัวเลยนะครับ
ต้มให้เดือดค่ะ
ต้มให้เดือดนี่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องยาจีนไป2ห่อค่ะ
ใส่ไป2ห่อ
ต้มประมาณ20นาทีค่ะ
เครื่องยาจีนที่ใส่ไปเนี่ยท่านผู้ชมต้มประมาณ20
ค่ะ
นาที2ห่อน้ำมันจะเป็นสีนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจนต้มจนให้น้ำมันออกเป็นเครื่องยาจีนเลยค่ะแล้วก็ใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ2กิโลหางหมู1กิโลค่ะ
จ้ะ หางหมูอีก1 กิโลครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องคอยช้อนพวกน้ำออกค่ะ
ต้องคอยเพราะว่าถ้าไม่ช้อนไม่ดีมันจะคาวช้อนออกให้มากที่สุด
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ
ใส่ซีอิ๊วขาวเท่าไหร่
ครึ่งถ้วยตวงค่ะน้ำปลาครึ่งถ้วยตวง
น้ำปลา ครับ
ค่ะ
นี่ ค่อยๆใจเย็นๆน้ำปลาครึ่งถ้วยตวงแล้วก็เกลือ
ใช่ค่ะเกลืออีก2ช้อนโต๊ะค่ะ
2 ช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้มให้ทุกอย่างเข้ากัน
อีกประมาณ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอีก
แล้วก็แต่ว่าระหว่างนั้นต้องคอยช้อน
ช้อนฟองตลอด
ฟองตลอดค่ะใช่ใส่ลิ้นหมูลวกลงไปค่ะ
นะฮะ คราวนี้ถึงจะมาใส่ลิ้นหมูลวกซึ่งลวกไว้แล้วนะฮะลงไปกระเพาะ
ลวกไว้แล้วค่ะ แล้วก็กระเพาะลวกด้วยค่ะ
ซึ่งลวกมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันลงไป
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นไส้อ่อนลวกค่ะ
ไส้อ่อนลวกลงไปอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้มต่ออีก
ค่ะ
อ๋อแต่ต้องเติมซีอิ๊วดำก่อน
ใช่ค่ะต้องเติมซีอิ๊วดำด้วย
อีก
อีกครึ่งถ้วยตวงเหมือนกันค่ะ
ครึ่งถ้วยตวงเหมือนกัน
ใช่ค่ะต้มต่ออีกประมาณ30-40นาทีด้วยไฟกลางนะคะ
เคี่ยวต่อด้วยไฟกลาง 3-40 นาที
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาล1ถ้วยตวงค่ะ
แล้วจึงใส่น้ำตาลทรายอีก1 ถ้วยตวง
ค่ะ อันนี้แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ
ครับผมแต่รสของเราเป็นอย่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้มต่ออีก
ต้มให้เดือดพอเดือดเสร็จแล้วหลังจาก30นาทีแล้วแล้วก็ปิดหม้อไว้อีกคือ2ชั่วโมงค่ะ
ปิดหม้อทิ้งไว้เฉยๆเลย
ใส่ 2 ชั่วโมงใช่ค่ะ
อีก 2 ชั่วโมงดับไฟเสร็จ
ดับไฟค่ะ
แล้วก็ปิดไว้อย่างนั้นเวลาจะกินเอามาเสิร์ฟแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจึงใส่
เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมซึ่งต้มแล้ว
ต้มแล้วเรียบร้อย
ลวกแล้วฮะ
ฟองเต้าหู้ค่ะ
ฟองเต้าหู้
ใช่ เห็ดเข็มทอง
แล้วก็เห็ดเข็มทองใส่ลงไป
ค่ะ ใส่ลงไปต้มให้เดือดอีกรอบหนึ่งสักประมาณ7-10นาทีค่ะค่ะแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีค่ะก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย
เป็นอันเสร็จสิ้นเมนูของเขานะของฟู่จินนะบักกุดเต๋ครับ
ค่ะ
โอ้โห
ดูจากทั้งหมดเรียบร้อยแล้วทำไหม
โอ้
ไม่ทำ
ทำไหม
ไม่ทำ
ไม่ทำ
จะทำไหม
เอาบักกุดเต๋ทำสิครับผม หนูไม่ทำคนนะฮะ
จะไปประปาภาษีเจริญ
มันยากมาก
ฮะ
แต่นี่มันเป็นสูตรโบราณของเขาเลยแล้วคนปากใต้เวลาเขากินเขากินครบเครื่องแบบนี้แต่เวลาเราเห็นบักกุดเต๋ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดูกหมูอ่อนเฉยๆ
ครับ
ใช่ครับ
จะไม่มีเครื่องในแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
กับน้ำดำๆอ่ะ
ไม่มี
น้ำเยอะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าหางหมูนี่ไม่ต้องหาเลยแทบจะไม่ต้องหาแล้วยังมีลิ้นอีก
เนี่ย มีลิ้น
ๆฮะ
ใช่
หมู
มี
ค่ะ
อีก
มีไส้อ่อน
ลิ้นมีหามีไส้มีกระเพาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันครบมีกระเพาะด้วยมี
อันนี้ใช่ไหมอัน
ใช่
กระเพาะด้วย
นี้ใช่ไหมกระเพาะ
มีกระเพาะด้วยครับ
ใช่แล้วก็มาใหม่ล่าสุดเลยสมัยก่อนนะถึงปากใต้เองก็ยังไม่มีเลยเห็ดเข็มทองอ่ะ
ครับ
เพิ่งจะใส่ลงไปแต่เมื่อก่อนนะมีเห็ดอะมี
ใช่ค่ะใช่มี
ถูกต้องไหมคุณแม่คุณแม่มาด้วยคุณแม่มาด้วยไม่ใช่ไม่มาและอิจฉาลูกมากว่าทำไมแต่งหน้าเสร็จก่อนคุณแม่สวัสดี
ให้ฮะ คุณแม่สวัสดี
สวัสดีกล้องหน่อยนะฮะคุณแม่มาด้วยเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นบักกุดเต๋ที่แตกต่างมากๆส่วนเครื่องยาจีนที่ใส่เข้าไปอีก2ห่อที่ว่านี้นะครับมัน
ค่ะ
โอ
ประกอบด้ว้ย
ก็จะมีเป็นพวกตังกุยเท้าค่ะ
อืม
อบเชยโป๊ยกั๊ก พุทราจีน ชะเอม
ถ้าท่านไม่รู้เอางี้ผมพูดอย่างนี้ถ้าท่านไม่รู้ท่านก็ไปบอกว่าขอเครื่องยาจีน
ค่ะ
เครียดจีนอ่ะ
พะโล้
ใช่ค่ะ
พะโล้
เครียดจีนพะโล้
ใช่ค่ะใช่
ใช่
อ๋อเครื่องยาจีนพะโล้
ทั้งหมดประมาณ13อย่าง
13 อย่างอยู่ในนี้แล้วก็เอามา2ห่อ
13 อย่างค่ะ
ขอ
อย่างนี้
ใช่ค่ะใช่
เยอะๆ 13 อย่างนะฮะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แค่หอมนี่หอมจริงๆ
หอม
แค่นึกถึงตอนแค่ผมนึกถึงตอนว่า
เห็นไหม เออ
ไม่
ผมจะต้อง
อาจจะพูดว่าหอมจริงๆไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะหอมจริงๆอยู่นี่ฮะนี่คือหอม
โอเค
เราไม่มีปัญหาเราไม่มีปัญหาเราฝากไว้ก่อนนะฮะอย่าไปยุ่ง
เรา จำไว้
หมูยอหมูยอเอา
เฮ้ยชอบมาโดนเนื้อต้องตัวอะไรเนี่ย คนเขายังบริสุทธิ์อยู่นะ
โอ้ยตายแล้ว
เพราะฉะนั้น
ลองชิมเลยค่ะ
เวลาเสิร์ฟเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
ใช่
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ใช่
เรียบร้อย
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะใส่ลงไปต้มแล้วเป็นชิ้นเป็นอันเบลเลอร์เขาหั่นแล้วมาเสิร์ฟเป็นแต่ละทีแต่ละทีแบบนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่มันสำคัญมากๆคุณณวัฒน์เวลาก่อนจะมาเสิร์ฟยังต้องมาต้มต่ออีก
ครับ
6-7 นาทีเพราะฉะนั้นความพิถีพิถันแบบนี้สมัยก่อนทำได้จริงๆที่ปากใต้เราทำจริงๆนะท่านผู้ชมร้านเราร้านรวงของคนปากใต้เวลาเดินเข้าไปเวลาจะไปกินจังหวัดอะไรคะ
ใช่ค่ะ ชุมพรค่ะอำเภอสวีจังหวัดชุมพร
ชุมพร เวลาจะเข้าไปกินพอเข้าไปในร้านไม่ใช่สั่งปุ๊บได้ปั๊บนะครับ
ใช่ค่ะ
รอ
สั่งไปแล้วคนชุมพรก็จะต้องนั่งคุยกันเฮ้ยเป็นไงเนี่ยโอ้ย
อะไรอะไร
บ่ายนี้โอ้โหกว่าจะนั่นกว่าจะได้กินนะฮะแล้วได้ 7-8 นาทีผ่านไปได้กินและที่กินอร่อยมากๆก็คือกินกับข้าวสวยร้อนๆ
ใช่ค่ะ
มาเลย
ใช่ไหมข้าวสวยร้อนๆแล้วที่ร้านน่ะถ้าเกิดไปที่ฟู่จินจะมีที่อัศจรรย์กว่านั้นอีกคือ
ใช่ค่ะ
มีอะไรฮะ
นี่ผัดนี่
ไม่ใช่ฮะ
ฟองเต้าหู้ค่ะ
อันนี้ฟองเต้าหู้ใส่
แหม
ฟองเต้าหู้
ลงไป
ผมจะหลอกไอ้นั่นหน่อยคุณเข้ามายุ่งจริงๆเลย ผมเห็นมันมองทั้งนานแล้ว
จ้องจะกินอยู่จ้องจะกินอยู่
ผมเห็นมันจ้องจะกิน
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าน้องจะกินฟองเต้าหู้
ถ้าเมื่อกี้ความไม่แตกก่อนอะผมคง
ไปแล้ว
มันคว้ากินแล้ว
เอามา
อันนี้ก็จะกินอยู่
มา
ผมจะบอกมันว่าผัดกะหล่ำ
อ๋อเหรอฮะ
ขออนุญาตชิมนะฮะ
ฟองเต้าหู้ครับฟองเต้าหู้นะฮะ
ฟองเต้าหู้
ได้ค่ะลองชิม
ต้องมีข้าวด้วยต้องมีข้าวด้วยต้องมีข้าวด้วย
และที่นี่นะครับเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับชิคโชแล้วก็พริกสด
ใช่นี
ถ้าคุณชอบความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็ความเผ็ดของพริกนะฮะแต่เป็นพริกชี้ฟ้านะฮะก็เอาใส่ลงไปได้
่
แต่ให้ชิมน้ำเขาก่อนปรุงนะชิม
รสมันเต็ม
ได้เครื่อง
ก่อนนะ
ได้ถึงเครื่องพะโล้
รสมันเต็มเครื่องพะโล้จริงๆเลยแต่ของผมนี่คุณณวัฒน์เขาตักเก่งมาก
จริงๆ
ต้องอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ใช่ใช่ใช่มีหาง
หางหมูอะ
มีหางด้วยมีหาง
หมูด้วยมีหางด้วยมีด้วย
หนูไม่มีหางเลยพี่
ไหนอะทำไมเราไม่มี
นี่
วัด
หางเลยอะ
นะหางหมูนี่
นี่ไงหางงอกอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ใช่หางหมูหางหมู
โอ้ยหายาก
มันแล้วแต่ชอบนะครับไอ้เรื่อง
นี่
ผู้ชมหางหมู
พวกนี้
นี่คุณได้หนึ่งหาง
หางหมูเอาหางหมูไปแย่หูหมีนะฮะ
พี่ขอน้ำอีกหน่อย
เอาไป
น้ำเขาอร่อยอะ
ไฟคุณก็แรงแรงดีนะฮะร้านนี้
ผมเรียนนิดนึงก่อนแล้วกันว่าฟู่จินเนี่ยเวลาเขาทำตรงนี้นะของเขาปกติเขาจะเป็นแบบพังปักใต้มันจะติดหวานนิดๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะมันติดหวานนะมันจะ
ใช่ค่ะ
ติดหวานติดหวาน
ติดหวาน แต่นี่ถ้าเกิดว่านั่นวิธีการง่ายๆก็คือว่า
ใช่นี่แหละครับ
เอานี่ใส่ลงไป
จิ๊กโจใส่หน่อย
นี่
ชิคโชชิคโชผมแนะนำใส่ครับ
ฮะ จริงๆครับ
ผมทดลองก่อนเข้ารายการแล้วครับ
อ๋อคุณอ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอคุณเรียบร้อยแล้วนะฮะ
นี่ผม
มีหน้าตอนตักดูไม่รีบ
เนี่ยเห็นไหมฮะ
เน
รสชาติมันจะเพ่งเลี่ยฮะ
ยดูสิอันเนี้ยมันหาไม่ได้นะ
หางฮะ
ไหน
ใช่มันหาไม่ได้
มัน
โอ้ยอย่าไปให้เขาโอ้โหตายแล้วโอ้ตายแล้ว
ให้เขาปลายหางเลยนั่นน่ะปลายสุดท้ายแล้ว
เหรอนั่นแหละครับ นั่นแหละครับที่เวลามันปัดที่พื้นดินเนี่ยครับตก
อ๋อที่เอาที่มันสกปรกใช่ไหมอ๋อเล่น แหมคุณกินไปเถอะเขากว่าจะทำมาสะอาดสะอ้าน อร่อยมากอ่ะ
รสชาตินะฮะ
ผมต้องขอพริกด้วย
คือผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเคยอยู่ปากใต้เคยกินอย่างนี้ที่ชุมพรยังขายกันอยู่ป่ะไม่รู้นะ
ยังมีค่ะ
ยังมีอย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหาดใหญ่สงขลา
คุณเบล
หาดใหญ่
ก็ยังมี
เชิญด้านนี้ฮะคุณเบล
สงขลามีนะ
ใช่ค่ะมียังมี
เชิญฮะ คุณเบลเชิญฮะ
ค่ะนี่ค่ะ
อยากกินใกล้ๆคุณฮะ
มันเป็นรสชาติที่ทุกคนรู้หมด
อร่อย
คือ
น้ำเขาอ่ะมันมาแบบ
น่าเห็นไหมคือปักกุเตเนี่ยแล้วมันต้องกินกับข้าวนะฮะเนี่ยโทษนะครับขออนุญาตนิดเดียวนะฮะ
น้ำอ่ะ เนี่ย
ผมบอกเลยนะ แต่ละร้านมันก็มีความอร่อยที่อาจจะแตกต่างกัน
นี่ฮะนี่ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนี่
ใช่ใช่
แต่ถ้าต้องการครบรสครบเครื่องและมันนุ่มจริงนุ่มจังใส่ทุกชิ้นที่มันน่าใส่
อืม อืม อืม
ต้องพูดจริงเขา
อืม
นะฮะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคนบอกว่าเอ้ยฉันใส่เฉพาะกระดูกหมูอย่างเดียวกระดูกหมูหมูสามชั้น
อืมใช่ใช่
หมูเนื้อแดงแล้วต้ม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 น้ำเชงเชงนะอันนั้นก็อีกแบบหนึ่ง
อืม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  อืม
ถามตรงๆว่า
อืม
เวลาขายในร้านเนี่ยไอ้พวก กระดูกหมูอ่อนแบบนี้ไหม
อืม อืม
ออนแบบนี้เลยค่ะ
หางหมูยุ่ยแบบนี้ไหม
แบบนี้เลยค่ะ
คือคุณผู้ชมบักกุดเต๋เนี่ยบอกได้เลยว่าบางทีบางครั้งใส่ได้แต่บางทีบางครั้งมันไม่ยุ่ยมันไม่เปื่อยแล้วเขาก็รีบขาย
อืม
แต่ถ้าฟู่จินนะครับผมเมนูบักกุดเต๋ทำแบบนี้แล้วเปื่อยแบบนี้จริงๆรับจากหนูไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม
ได้อยู่แล้วครับ
ผมมั่นใจว่าต้องได้
ได้ด้วยความดีใจแทนด้วยความดีใจแทนแล้วไม่ต้องห่วงนะฮะของบักกุดเต๋ที่นี่เขาจะนิ่มอย่างนี้จริงๆจะนุ่มอย่างนี้จริงๆเพราะขายไม่เคยออกฮะต้มไม่รู้กี่วันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ว้ายไม่ใช่
ไม่ใช่เขาขายอะไรเขาทำงาน
ไม่ใช่อ๋อขายออกขายทุกวันนะขายทุกวัน
เที่ยวนะ
ขายดีค่ะ
สโลแกนเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ไม่ใช่ผมโกรธไงผมหมั่นไส้ผมโมโหมากไง
โอ้โห
ว่าออกรายการกับผมออกหีคนทำไมไม่เอาไปขาย
ทำไมเอาปลาขายอย่างเงี้ยขายตายเลยคุณนะ
ทำไมไม่เอาบักกุดเต๋ไปให้คนกินกันแต่ถ้าเอาให้คนกรุงเทพกินเวลาไปผมพูดตรงๆต้องลดหน่อยเป็นนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ได้
คนกรุงเทพมันเขาจะไม่ติดหวานขนาดนี้ของเหมือนพวกเรา
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
แต่นี่คือ10คะแนนเต็มและ10คะแนนเต็มจริงสำหรับรสชาติอัน perfect ของเขาวันนี้ขอขอบคุณสุภัตราขอขอบคุณร้านฟู่จิน
ยังไม่จบเห็นไหม
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมรายการกับเราในวันนี้อยากพบความอร่อยแบบนี้อยากจะทำเองทำเลยถ้าทำไม่ได้ไปที่ฟู่จินนะครับโอ้โหไปแล้ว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 ครับลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
โอ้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  โอ้ไปเหอะไปเหอะอย่ามาทำนะ สวัสดีครับ
เนื้อซีหมี่ครับ อันนี้เหมือนกันคุณกลับไปบ้านแล้วคุณไปปิดป้ายได้เลย
วัฒนธรรม
ว่านี่อาหารวัฒนธรรมกรุงเทพ
ผมบอกเลยสำหรับ Middle Age to the End คุณต้องไปนะ
หน่อไม้อะหวานมากพอกัดเข้าไปในตัวเนื้อหน่อไม้คือความหวานมันพุ่งออกมาหมดเลยนะฮะ
ร้านนี้เป็นร้านที่มีอายุ100ปี
ผมไม่เคยได้ยินเนี่ย
ไม่รู้จักด้วย
ผมเนี่ยเคย
ฮะ
เนื่องจากผมตอนนี้อายุก็108ปีแล้ว
โอ้ยไม่ถึงยังไม่ถึง
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง